สวัสดีค่ะ คุณป้าพาชม by ป้าแดงค่ะ ป้าเคยทำคลิปบวชพระใหม่ต้องเตรียมอะไรบ้าง ให้เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆท่านบอกมาว่าจะมีงานบวช แต่ไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับของที่จะใช้ในการเตรียมงาน ขอให้ช่วยแนะนำเกี่ยวกับของที่จะใช้ในงานบวชแต่ละอย่างให้ด้วย เพราะกลัวว่าเวลาที่ไปซื้อของ ไม่รู้จะบอกกับทางร้านยังไงดี ก็เลยอยากจะให้ป้าแดงช่วยแนะนำให้หน่อย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปซื้อของหรือเตรียมของสำหรับงานบวช ป้าแดงแนะนำว่าควรจะไปติดต่อกับทางวัดที่เราจะไปบวชก่อนนะคะ เพราะมีรายละเอียดเกี่ยวกับของที่เราจะใช้ ของบางอย่างพระท่านก็จะได้แนะนำนะคะว่าควรจะซื้อแบบไหน อย่างเช่นผ้าไตร ต้องซื้อสีอะไร เพราะแต่ละวัดก็จะใช้ผ้าไตรสีไม่เหมือนกัน ส่วนของอื่นๆเราก็สอบถามพระท่านนะคะว่าอะไรที่เราต้องซื้อเพิ่ม และอะไรที่ทางวัดจัดให้ได้บ้าง เพราะของบางอย่างทางวัดก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะซื้อใหม่ พอเสร็จงานก็ถวายให้กับทางวัดก็ได้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือผ้าไตร เราเรียกว่าไตรครบชุด หรือว่าไตรครอง มีผ้าด้วยกันทั้งหมด 7 ชิ้น ก็จะมี 1 จีวร 2 สบง 3 อังสะ 4 สังฆติ 5 รัดประคตเอว 6 รัดประคตอก 7 ผ้ากลาบ หรือเรียกอีกอย่างว่าผ้าประเคน ไตรครบชุดหรือว่าไตรครอง เราจะเตรียมทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ชุดแรกสำหรับคนที่จะบวช ชุดที่ 2 สำหรับพระอุปัชฌาย์ ชุดที่ 3 สำหรับพระคู่สวด มาดูการเลือกผ้าไตรกันนะคะว่าเราจะเลือกยังไง อันแรกเลยที่เราจะต้องดูก็คือสีของผ้าไตร แต่ละวัดจะใช้ผ้าไตรสีไม่เหมือนกันค่ะ สีที่แต่ละวัดใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพระราชทาน สีเหลืองทอง สีเหลืองส้ม ก่อนจะซื้อให้สอบถามพระวัดที่เราจะไปบวชก่อนนะคะว่าใช้ผ้าไตรสีอะไร เราจะได้ซื้อได้ถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆไม่สอบถามให้ดี ซื้อมาผิด ก็จะเสียเวลาเอาไปเปลี่ยน หรือว่าบางทีก็จะต้องซื้อใหม่ เสียทั้งเงินแล้วก็เสียเวลาด้วยนะคะ ต่อไปมาดูขนาดของผ้าไตรกันค่ะ ถ้าไปซื้อผ้าไตรและสามารถพาคนที่จะบวชไปด้วยได้ก็ดีนะคะ ทางร้านจะได้เลือกผ้าไตรให้พอดีกับรูปร่าง เวลาไปใช้ในพิธีก็จะได้สวมใส่สบาย ไม่เล็กจนอึดอัด หรือว่าใหญ่จนลุ่มล่ามเกินไป แต่ถ้าไม่สามารถพาคนที่จะบวชไปด้วยได้ ให้วัดขนาดรอบอกและส่วนสูง ไปให้ทางร้าน ทางร้านก็สามารถจัดผ้าให้ได้ แต่ถ้าเอาคนที่จะบวชไปด้วยได้ก็จะดีกว่านะคะ ส่วนเนื้อผ้าที่นิยมโดยทั่วๆไปที่พระท่านใช้ก็จะเป็นผ้าโทเร ลักษณะของผ้าก็จะเป็นเหมือนเสื้อนักเรียน ซักง่าย แห้งง่าย พระที่วัดส่วนใหญ่ก็นิยมใช้กันนะคะ และราคาก็จะค่อนข้างถูกกว่าผ้าชนิดอื่น อีกเนื้อผ้าก็จะเป็นผ้ามัสลินนะคะ ลักษณะของผ้าก็จะเป็นผ้านิ่มๆลื่นๆ ซักง่าย แห้งง่าย ระบายอากาศได้ดี แต่ราคาก็จะสูงกว่าผ้าโทเรค่ะ และผ้าอื่นๆก็จะมีผ้าซันฟอร์ไลท์ ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นไปอีก ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถสอบถามกับทางร้านที่เราไปซื้อผ้าไตรได้นะคะ หรือเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูในคลิปที่ป้าแดงทำเกี่ยวกับการเลือกซื้อผ้าไตรได้นะคะ จะอธิบายรายละเอียดไว้ในนั้นสำหรับผ้าไตรที่จะถวายพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวด ก็สอบถามกับทางวัดได้เลยนะคะ ว่าพระอุปัชฌาย์และพระคู่สวดท่านใช้ผ้าไตรขนาดเท่าไหร่ ก็ซื้อตามขนาดที่ท่านบอกได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องวัดรอบอกหรือว่าวัดส่วนสูงไปให้ที่ร้านอีก เพราะท่านจะรู้ขนาดที่ท่านใช้เป็นประจำอยู่แล้ว อีกไตรก็คือไตรอาศัยหรือว่าไตรแบ่ง ไตรอาศัย หรือไตรแบ่ง ที่พระท่านแนะนำมานะคะ ก็จะมีจีวร สบง แล้วก็สังฆติ แต่ที่ร้านจัดทั่วไป จะมีผ้าด้วยกันทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ ก็จะมีจีวร สบง อังสะ จะไม่มีสังฆตินะคะ เพราะว่าสังฆติอยู่ในไตรครองแล้ว บางร้านก็จะจัดเป็น 4 ชิ้น มีผ้ากราบอีก 1 ชิ้นค่ะ ไตรครองจะใช้ในพิธีบวช ส่วนไตรอาศัยจะใช้สำหรับผลัดเปลี่ยน หลังจากที่บวชเป็นพระแล้วนะคะ บางงานก็จะไม่ใช้ไตรอาศัย แต่ใช้เป็นไตรครอง2ชุดก็ได้แล้วแต่เจ้าภาพค่ะ บาตรพระพร้อมเครื่องอัฐบริขาร เวลาซื้อบาตรพระ ถ้าใช้ในงานบวชก็จะต้องมีเครื่องอัฐบริขารมาพร้อมกับบาตรด้วยนะคะ บาตรก็จะมีบาตรดำแล้วก็บาตรสแตนเลส บาตรมีหลายขนาดที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 8 นิ้ว บาตรดำจะราคาถูกกว่าบาตรสแตนเลส บาตรสแตนเลสราคาสูงกว่าบาตรดำ แต่ทนทานและไม่เป็นสนิม เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอานะคะว่าจะเลือกแบบไหน ตาลปัตรพร้อมขาตั้ง ตาลปัตรมีหลายแบบให้เลือกนะคะ มีทั้งแบบพิมพ์ลายหรือจะเป็นแบบงานปัก มีแบบให้เลือกหลายแบบหลายลายหลายสี เพื่อนๆอยากได้แบบไหนก็ไปเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ มีแบบสั่งปักชื่อได้ด้วยนะคะ ย่ามพระมีหลายแบบให้เลือกนะคะ แบบมีซิป มีกระดุม หรือเป็นย่ามสะพายธรรมดา เนื้อผ้าก็มีให้เลือกหลายแบบ อยากได้แบบไหนก็ไปดูที่ร้านได้นะคะ ต้นเทียนและกรวยอุปัชฌาย์ 1ชุดมี3ต้นต้องใช้ในพิธีบวช มีหลายแบบหลายลายให้เลือก ถูกแพงก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ ก็จะเป็นพวกหม้อ โถแบ่งข้าวหรือจะเป็นพาน ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าชอบแบบไหนลายไหน อันนี้ก็จะเป็นกรวยอุปัชฌาย์นะคะ 1ชุดมี3ชิ้นใช้ในพิธีบวชเหมือนกัน ลายแล้วก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะว่าชอบแบบไหน ทั้งต้นเทียนและกรวยอุปัชฌาย์เป็นสิ่งสำคัญจะต้องมีในพิธีบวช หรือถ้าหากใครไม่อยากซื้อ ก็สามารถใช้ของที่ทางวัดมีก็ได้นะคะ พานแว่นฟ้าสำหรับวางไตรครองแล้วก็ไตรอาศัย ก็จะเห็นเวลาที่มีงานบวชหรือว่างานทอดกฐิน ก็จะเอาผ้าไตรวางไว้บนพานแบบนี้นะคะ สำหรับพานแว่นฟ้า เพื่อนๆจะซื้อใหม่ หรือจะใช้ของที่วัดก็ลองสอบถามพระท่านดูนะคะ งานบวชก็จะใช้ทั้งหมด3ชุดค่ะ ดอกไม้คลุมไตรหรือครอบไตร ใช้ครอบบนผ้าไตร แล้วก็วางบนพานแว่นฟ้า มีหลายแบบหลายลายให้เลือก ราคาก็มีถูกมีแพง ขึ้นอยู่กับรูปแบบแล้วก็วัสดุที่ใช้ สามารถสอบถามแล้วก็ไปเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ที่วัดก็มีนะคะ ถ้าใครไม่อยากซื้อใหม่ก็ลองไปดูของวัดก่อนก็ได้ จะใช้วางบนพานทั้งหมด3ชุดนะคะ ร่มใหญ่ที่เราเห็นเวลาแห่นาคจะเรียกว่าสัปทนนะคะ สัปทนก็มีหลายแบบให้เลือก ถ้าอยากประหยัดก็สอบถามกับทางวัดก่อนก็ได้นะคะ หรือจะซื้อใหม่ พอหลังจากใช้งานเสร็จก็ถวายให้วัด ไว้สำหรับคนที่เขาต้องการใช้ในงานบวช ก็จะได้อานิสงส์ผลบุญด้วยค่ะ กลวยขอขมา หรือแพรขอขมาลาบวช ใช้ขอขมาลาบวชพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ หรือคนที่เคารพนับถือ เพื่อบอกกล่าวและขอขมาในสิ่งที่เคยทำล่วงเกิน โดยที่ไม่ตั้งใจ ของอื่นๆที่ต้องใช้ในงานบวชมีอะไรอีกบ้าง ไปดูกันค่ะ ก็จะมีร่ม แล้วก็จะเป็นปิ่นโต ปิ่นโตนี้แนะนำให้ใช้5ชั้นนะคะสำหรับงานบวช แล้วก็มีกาน้ำ หรือจะใช้เป็นกระติกน้ำไฟฟ้าก็ได้ค่ะ อาสนะรองนั่ง เสื่อพับเสื่อพลาสติก อันนี้ก็จะเป็นหมอนก็มีหลายแบบให้เลือกนะคะ มุ้ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้เป็นมุ้งลวดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แล้วก็จะมีผ้าห่ม อันนี้เป็นเครื่องนอนเป็นชุดนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็รองเท้าสำหรับพระใหม่ กระโถนเคลือบ จานชาม ช้อนส้อม แก้วน้ำ กระเป๋าใส่ช้อนส้อม ผ้าเช็ดช้อน ของใช้ส่วนตัวของพระใหม่ ก็จะมีสบู่ แชมพู แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ขันน้ำ ของใช้ส่วนตัวก็เลือกที่ท่านใช้เป็นประจำ ชุดไทยธรรม เอาไว้ถวายพระในพิธีบวชนะคะ ส่วนจำนวนที่ใช้ เท่ากับจำนวนพระที่ทำพิธีในโบสถ์ ก่อนจะจัดให้สอบถามพระท่านก่อนนะคะ ว่าเราจะต้องจัดทั้งหมดกี่ชุด เหรียญโปรยทาน จะใส่กระบุงหรือจะใส่ตะกร้าก็ได้นะคะ มาดูของที่เราต้องเตรียมในวันที่โกนผมนาคว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีกรรไกรแนะนำให้เตรียมไว้หลายอันหน่อยนะคะ มีดโกนขนนก แล้วก็ขมิ้นสำหรับไว้ทาหลังจากที่โกนผมเสร็จแล้ว แล้วก็มีเสื้อคลุมนาค ผ้าถุงนาค เข็มขัด ถ้าไม่มีเข็มขัดนาค เราใช้เป็นเข็มขัดแบบอื่นหรือว่าเชือกมัดแทนก็ได้ ใช้มัดผ้าถุงให้แน่นหนาจะได้ไม่หลุดนะคะ อย่าลืมเตรียมผ้าขาวม้า แล้วก็ใบบัวสำหรับรองผมที่ตัดแล้วด้วยนะคะ ป้าหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ